โอ้ย ปิวไปเลย
แรงกูโง่เกลียดมากเลย
พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดนนี่พามากองข้าวยิงหนูครับ นี่แหละ แถวกุดเวียนนี่แหละ อ้าว ไฟไหม้
ย่านแต่คน
คลิปก่อนนะครับ ที่เขามายิงกันหนูใส่แตกอยู่นี่เลย
ใส่จอมปลวก
ไหน
เดี๋ยวดอนเดียว พูดเดี๋ยวดอน พัก ออกแล้ว
บ่กองเขามากองดอกไฟใหม่ครับปัดนะ เดี๋ยวเขาจะจูดครับไฟใหม่บ่รู้ว่าจะได้ยิงจะได้ มีตัวหนูบ่หรือมันง่ายกว่านี้บ่ระบุ
ง่ายคำฟังถ้าพี่ก็มีหมู่กัน ว่าทำไม
นั่นเลยนะให้แก่จน
ใช่
ยืนเหี่ยวอยู่นั่นเด้ เอาอีกแล้ว
โอ้ย พายเปลือกกันเป็นแต่ ยิงทำมาเสริม
ที่กี่กล่องเบิดบ่หลายปาน
เนี่ย
จะหลายบ่
โอ้โห โอ้ยเครื่องจกใส่เครื่องจกบ่หาใส่ลายหรอกเออ ผู้ใส่กล่องแรกก่อนผู้
กล่องนั้นบ่ต้องใส่กล่องนั้นบ่ใส่มันบ่กิน
มาอีก บ่กินยังจะเป็นระเติดมัน
กล่องนี้ก็บ่กินเอาพวกไหนมากล่องเขาเป็น
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เงินไอ้แอดบ่มึงน่ะมึงล็อกกล่องมันขึ้น
นี่แต่ละกล่องนี่อยู่หม้องไหนล่ะครับ
ลุ่มๆ โอ้ยลิ้น
ใส่ดุน
เป็นเปลี่ยน ซื้อลงไปเป็นเปลี่ยนเห็นบ่มีเศษทำกองเขาเลย พูดเลิกๆผมยังว่าไม่มันเฮี้ยนยังบอกหัก
เอาลงไปมั้ง
ไปหักออกให้อย่างบอกแล้ว
โอ้ยมันดำเนาะ ไฟใหม่ไหม
โอ้ ไฟใส่ไหม
ไฟใหม่ด่ามันไม่เห็นมัน
โอ้ปั่นจะไปล้างมือเลิกๆนี่ ก็นายคนดิ กำมันหักออกเฮ้ย
เนี่ยมันก็ได้คือกัน
ไปช่วยกู
เอ้าคือได้ก็กินเบิดไปหนูขาวนี่กินหนูมีขี้หนูพวกก่อน
ไม่ขี่เลยแต่สมมติยังไม่ขี่มันกล่องเขา
หนูขาว พุ่นทั้งพุ่นทั้งเก่า ไปพี่น้อง เอาไปเบิ่งทั้งพุ่นครับทั้งเก่าเขาพุ่นทั้งมึงยิงใส่ไหลพุ่น เห็นไป เออแนวไป
กล่องตัวไหน
เดี๋ยวของสามแยกทางสามแยกนี่เลย
เห็น ตาคู่นี่ละกู เดี๋ยวไปเหยียบมันแปลนน้ำมันพอดีเลย
นี่สามแยกอยู่นี่
อีไปเฮ็ดออกห้าอย่างแปลกแค่แบบ
ปุ่นยิงว่าแต่ปุ่นยับไปอีกเปิดไหมไปไกล
โอ้ยใช่พวกโหไหม โอ้กูรู้ว่ามันจะกล่องในจะเหยียบ
มันบุยทางมันตัดมาหัน
ไม่เอา อีประเทศไทย
โอ้ บ่ค่อยงูหลายแท้วะ
ได้ยากนี่
กินอยู่บน พุ่นทางอยู่ใต้
แต่ทาง แต่หม่องเก่าเราไม่เคยกิน ของไว้หลายมื้อ เรามาแต่มื้อ
โอ้ย บ่ค่อยงูเต็มหัวกูอยู่มัน
เราก็หัวที่กองนี่
เด้อ เราเพิ่งมากอง
โอ้ย มาแต่เช้านี่กองเต็มไปแล้ว มันน่าส่งหัวหลักมาเลยว่ะ
ไปเฮาลองติดตามมื้อแลงพี่น้อง เฮากองเข้ากันจักคราวหนึ่ง ไปกันรอบแรกกันพี่น้องเนาะ สิหมานบ่ครับมื้อนี้ ลมๆ ดอก เอาติดตามมาครับ โอ้ย ปิวไปเลย มันปิวแล้วมันแล่น หนูพุก
วัวนี่แล่น
มันแล่นแล้วมันปิวว่ะ
โอ้ย ว่าเว้ย
รุ่นเป็นหนุ่มๆ เนี่ย รุ่นบ่าว เป็นบ่าวนี่แหละ
โอ้ ยิงลูกยิงแปะที่นี่ ยัดปืนก็เต็มสัตว์อยู่เบิ่ง
อยู่ไสล่ะเดียน คือบ่เห็น บอกได้บ่ถืกอะ
ห้อยลูกปืนไปซื้ออยู่ว่าได้ขามหลังมัน ยังจงปงนี่เลยไหม หนูอยู่ซั่วใด
นี่อยู่ในกองเขานี่
ห้อยลูกปืนไปเนี่ยไปตรงกุน
บ่เห็นว่ะเดียน บ่เห็นจ้อยพี่น้อง สงสัยบ่ถืกหรือจั่งใด มันเข้าหายากความครับ หกไหม โอ้ แหก คือแหกขี้ลาย แต่ว่าย่างมาเจอกองแรกเลยนี่ เบิ่งตัวใหม่ครับ ยิงหนูก็บ่ถืกพี่น้อง บ่น่าจะถืกนะ มันน่าจะเต้นไปนะ เดี๋ยวลองเบิ่งตัวใหม่ครับ ออกไปแล้วครับ หนูพุก กองเก่ากองนี่คือยิงยากแท้วะ อ๋อ มันได้นั่งยิงครับ กองนี่ ยิงยาก เฮ้ย ส่ำขานี่บ่ <laughs> ใส่เฮ็ดนี่ ยินเสียงปืนแป้งๆ
โอ้ย หนูผีเลย จะมาอยู่แป้งๆ แต่หนูผีบ้าเท่านั้นแหละ
เพิ่นมักลอยหนูเด้นี่ นั่น กูว่าแล้ววะ ลักหนูกันเฮานำทัน ว่าแต่ยิงบ่ถืก ยิงบ่ถืก เด้ โอ้ หมอนี่ตั๋วเป็นเว้ย พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย บ่าวแดนสิลักหนูเด้นี่ มีแต่ยิงบ่ถืก
ลักมาฝากผู้สาวด้วย
สาวไก่บ่ สาวนิ่งทางโค้งนี่บ่
สาวหนูมักหนู
<laughs> โอ้ บ่าวแดนได้ตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ของยิงเอาบ่ถืก ฮอดดากมัน ว่ามันกิ้งลง ว่ามันกิ้งลงไปแท้ มันจดหนีกู
ปืนมันปืนซอง
โอ้ย ของแท้นะ
เบิดได้ต้องกองเก่าเกลี้ยงเบิด
ลองไฟใหม่ครับมัน แจ้งใช่ละมัน
ว่าบ่มีน้ำ มีน้ำอยู่ ผมบ่จำไม่
จมตายมันจะบุ
น้ำก็นี่นะ บ่ได้อยู่ไกล น้ำกิน
เมือบ่นี่ เมือได้บ่นี่
ไปแล้วนี่ก็สิเมือแล้วนี่
สรุปแต้มพี่น้อง สรุปแต้ม โอ้ ตัวนี้ถืกระเบิด บ่ให้เบิ่งดอก ภาพอุบาทว์ตา <laughs> โอ้ ตัวนี้ใหญ่เว้ย ของบ่าวแดนพี่น้อง พี่ <laughs> สามแต้ม โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ปืนกูไว้ล้างบ่วะ ยิงบ่ถืกวะ
ปีหน้าผมจึงล้าง ผ่านเลย ผ่านก็โยนลงน้ำคือ เอ้ย ตัวฟักทึกผัก
ยิงออกก่อนดอก
โยนลงน้ำ
ยิงกกม่วงเขาสิว่าบ่นอนเนี่ย ยิงกกม่วงเขาสิว่าบ่ กูยิงเด้นี่ ยิงจุดดำๆ เลยเบิ่งเด้อ
โยนเลย
อยู่แม่ล่างก่อน ฮะ โอ้ ทะลุกกม่วงอยู่ติเดี๋ยวนี้ บ้า
หนูยังบ่ถืก
<laughs> ห่าแดกดักเอ้ย <laughs> เด้อ วงกลมมาเด้อน่ะเด้อ เออ วงกลมนี่ วงกลมตัวกลางนี่
โอ้
ไก่กันหลาย
ปาดโถ เธอพวกยิงหนูบ่ถืก พี่ ออกครับพี่ โอ้ ไปล้าง ไปล้าง ฮะ ไอ้น้องเอาว่านะ เอาไหมพี่น้อง ข้องใจ เอาจักนัดหนึ่ง ก่อนสิเมือ ซ้ำนี่เนาะ กองเขาเนาะ ว่าหันมันไกลโพด ซ้ำนี่บ่ ซ้ำนี่ละ ฮะ ตัวกระถืกไปนั่นละ เขา สี่นัดก็ยังวะ เขาเด้อ เขาวงกลมได้เลย เขานัดหนึ่ง เอ้า หมอเนี่ยอัดอยู่พี่ โอ้ หาว คือลูกเดียววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นัด โอ้ สี่ลูก ไปพี่น้อง เฮากลับบ้าน <laughs> ได้ยินฟังเสียงปืน ได้ดมกลิ่นมือก็นอนหลับแล้วมัน
ปืนสองรถขึ้น
ไป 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 ลุกเมือ
ว่าก็สิก้านเมือได้เฮา
ครับ
นี่ ไซส์เดียวกัน ไซส์งามๆ เอ้า
ท้องแตกนะ
เอาตัวเดียวหมด
โอ้ ของพี่นี่นะ